หลังจากที่เราคุยกันมาพักหนึ่งนะ ผมสังเกตดูนะ พี่พิงชอบเรียกงานปั้นหรือฮอตทอยอย่างเงี้ยว่าตุ๊กตา
อืม
ทำไมถึงเรียกเป็นตุ๊กตา
เหรอมันไม่ใช่ตุ๊กตาเหรอมันก็ตุ๊กตาว่ะไม่ดูพี่พี่ว่ามันมันตุ๊กตานะ
ครับสำหรับพี่คือตุ๊กตาใช่ไหม
แต่ <laughs> พอเรียกว่าตุ๊กตาแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยเสียดายมันมั้งหมายถึงว่าเราซื้อมาเพื่อเล่น
อ่า
หรือเวลาผมซื้อต่อใครจากเพจอย่างเงี้ยอะไรที่มันตลกนี่ตลกหน่อยผมไม่ค่อยใส่ใจหรอกผมรู้สึกว่าก็ซื้อมาเล่นตู้เย็นยังอยู่ในบ้านเปิดปิดยังมีรอยเลยแล้วนี่ตุ๊กตาดัดไปดัดมามันก็ต้องมีรอยเนาะ
ครับครับ
อืม
ทำไมทำไมถึงพี่โจถึงถามคำถามนี้
มันน่ารักดีไง
ผมเชื่อว่าถ้าเกิดคุณเป็นนักสะสมแบบเดียวกับผม คุณน่าจะเคยเจอปัญหาที่คนใกล้ตัวของคุณ คนในครอบครัวของคุณ หรือว่าเพื่อนของคุณ อาจจะเรียกสิ่งที่คุณชื่นชอบนั้นไม่ถูกต้อง ซึ่งผมก็มีความเชื่อว่าผู้ชมบางท่านเองก็น่าจะต้องเคยพยายามที่จะอธิบายอะไรแบบนี้ให้คนใกล้ตัว คนในครอบครัว ญาติพี่น้อง เพื่อนสนิทให้เราได้ฟังกัน ว่าสิ่งที่เราสะสมอยู่เนี่ยมันไม่ได้เรียกว่าตุ๊กตานะ แต่มันเรียกกันว่า Action Figures เพราะว่าเวลาที่พวกเขาพูดถึงในสิ่งที่เรารู้ และพวกเขาไม่รู้ แล้วเขาพูดออกมาได้อย่างไม่ถูกต้องตามที่เราเข้าใจ บางทีมันก็มีความตะขิดตะขวงใจหรือเคืองคุณเล็กน้อยนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้โกรธถึงขั้นแบบจะตัดพี่ตัดน้อง ตัดพ่อตัดแม่ตัดสายใยอะไรกันขนาดนั้นนะ คนที่ไม่ได้ชื่นชอบอะไรแบบนี้ ผมเข้าใจพวกท่านคงเรียกไม่ถูกต้อง หรือพวกเขาเหล่านั้นคงเรียกไม่ถูกต้อง จะเรียกว่าตุ๊กตา เรียกว่าตุ๊กตุ่น เรียกว่าอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่ได้ว่ากันทั้งนั้นฮะ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าแล้วทำไมเราจะต้องเรียกสิ่งเหล่านี้ว่า Action Figures คำว่า Action Figures คำคำนี้มีอายุอานามอยู่บนโลกเราได้ไม่ถึง หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ ปี แต่เมื่อตัดกลับไปคำว่าตุ๊กตาหรือคำว่า dolls ในภาษาอังกฤษ คำว่า dolls หรือว่าตุ๊กตา คำคำนี้มีอายุอานามมากกว่าร้อยปี หรือพันปีเลยก็ว่าได้ แล้วใครกันล่ะที่เป็นคนคิดค้นคำว่า Action Figures ทำไมเราต้องเรียกเหล่านี้ว่า Action Figures แล้วมีวัตถุประสงค์อะไรในการคิดค้นคำนี้ขึ้นมา วิดีโอตัวนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับทุกคน ผมกันเองครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงคำว่า Action Figures นั้น ผมอยากจะให้พวกท่านเข้าใจถึงประวัติศาสตร์โดยคร่าวๆ ในการผลิตตุ๊กตุ่นตุ๊กตาหรือ Action Figures พวกนี้กันก่อนดีกว่า ว่าวัสดุที่เอามาผลิตนั้นมีอะไรบ้าง และมันต้องผ่านอะไรมาบ้างกว่าจะเป็น Action Figures หรือว่าตุ๊กตาอย่างที่เราได้เห็นกัน จริงๆ แล้วโลกของเรานะครับผมมี Action Figures ออกมาอยู่แล้วตั้งแต่ต้น แต่ณตอนนั้นเรายังไม่เรียกว่า Action Figures แต่ตุ๊กตาที่ขยับได้เหล่านั้นเขาเรียกว่า Articulate Dolls หรือตุ๊กตาที่สามารถขยับส่วนต่างๆได้ โดย Articulated Doll หรือตุ๊กตาที่สามารถขยับส่วนต่างๆได้นั้น มีประวัติศาสตร์ย้อนหลังไปถึงอย่างน้อย สองร้อย ปีก่อนคริสตศักราช โดยมีการค้นพบตุ๊กตาดินเผาและไม้ที่สามารถขยับได้ในยุคกรีกและโรมันโบราณ ตุ๊กตาที่สามารถขยับได้มีหลายประเภทครับ และมีอยู่มาตั้งแต่สมัยยุคใหม่ตอนต้น ไม่ว่าจะเป็นหุ่นจำลองของศิลปิน หรือที่เราเรียกกันว่า Mannequin หรือตุ๊กตาอิชิมัตสึของประเทศญี่ปุ่น นั่นก็ถือได้ว่าเป็นตุ๊กตาประเภทหนึ่งที่มีจุดขยับ แต่ไม่ได้เรียกว่า Action Figures ซึ่งณต่อมาก็มีการประดิษฐ์คิดค้นตุ๊กตาที่สามารถขยับได้โดยมีข้อต่อแบบลูกกลม หรือในภาษาอังกฤษที่เรียกกันว่า Ball Joint Doll โดย Ball Joint Doll ถูกสร้างขึ้นครั้งแรกในประเทศแถบยุโรปตะวันตกในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ตั้งแต่ปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ถึงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ มีผู้ผลิตจากฝั่งฝรั่งเศสและประเทศเยอรมนีได้มีการผลิตตุ๊กตา Bricks หรือ Bricks Dolls โดยตุ๊กตา Bricks ถูกออกแบบมาให้มีลำตัวค่อนข้างเล็กกระทัดรัด และมีข้อต่อที่สามารถขยับได้โดยใช้ข้อต่อแบบลูกบอลหรือว่า ball joints ที่ทำขึ้นจากวัสดุผสม และวัสดุเหล่านั้นประกอบไปด้วยเยื่อไม้ ขี้เลื่อย กาว และวัสดุที่คล้ายๆกัน ตุ๊กตาเหล่านี้จะมีความสูงทั้งหมด สิบห้าถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร หรือประมาณ หก นิ้วจนถึง สี่สิบ นิ้ว ซึ่งณปัจจุบันเอง Bricks Doll ก็ถือได้ว่าเป็นของสะสมที่มีมูลค่าเป็นอย่างมากเช่นเดียวกัน นอกจากตุ๊กตาที่สามารถขยับได้แล้วนั้น อีกหนึ่งต้นแบบสำคัญของตุ๊กตา Action Figures ก็คือ Toy Soldiers หรือตุ๊กตาที่อ้างอิงมาจากรูปลักษณ์ของทหาร ซึ่ง Toy Soldiers หรือตุ๊กตาทหารมีการค้นพบรูปปั้นทหารในสุสานของอียิปต์โบราณ และปรากฏในหลายวัฒนธรรมและหลายยุคสมัย นอกจากจะมีการผลิต Toy Soldiers ในรูปแบบของดินปั้น ดินเหนียว หรือดินเผาแล้วนั้น ยังมีการเปลี่ยนวัสดุในการผลิตให้เป็นดีบุก เหล็ก หรือว่ากระป๋อง ซึ่งในภาษาอังกฤษเรียกทหารเหล่านั้นว่า Tin Soldiers Tin Soldiers ถูกผลิตครั้งแรกในประเทศเยอรมนีตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ โดยการผลิตนั้นคือการหล่อโลหะหรือหล่อดีบุกเข้าระหว่างแผ่นหินสองชิ้น หลังจากนั้นก็ดึงออกมาเป็นรูปหล่อที่เป็นทหารขนาดเล็ก และเมื่อโลกของเรายิ่งวิวัฒนาการมากขึ้น อุตสาหกรรมก็ยิ่งแผ่ขยายมากขึ้น ความต้องการในการผลิตสินค้าตุ๊กตาก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น วิธีการผลิตตุ๊กตาก็ยิ่งพัฒนาตามไปด้วย โดยเริ่มมีการคิดค้นวิธีการผลิตตุ๊กตาโดยการหล่อแบบช่องว่าง โดยเริ่มถูกใช้ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ในทศวรรษปี พันเก้าร้อยห้าสิบ โลกของเราเริ่มเข้าสู่สังคมอุตสาหกรรมแบบเต็มรูปแบบ เริ่มมีการผลิตคิดค้นวัสดุจำพวกโพลีเอทิลีน หรือว่าพลาสติกโพลีเอทิลีน โดยนำวัสดุจำพวกโพลีเอทิลีนมาแทนที่วัสดุจำพวกไม้ เหล็ก และโลหะ ในการผลิตตุ๊กตาและลายของเล่นอื่นๆ ซึ่งพลาสติกโพลีเอทิลีนนั้นได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในตลาดของเล่นจนถึงยุคปัจจุบัน คำว่า Action Figures คำคำนี้ถูกคิดค้นขึ้นมาโดยบริษัทผลิตของเล่นสัญชาติอเมริกาที่มีชื่อว่า Hasbro ในปี พันเก้าร้อยหกสิบสี่ คำว่า Action Figures นะครับ เป็นศัพท์ภาษาอังกฤษที่รวมกันระหว่างคำนามสองคำรวมเข้าด้วยกัน เริ่มจากคำว่า Action ที่มีความหมายคือสามารถขยับได้หรือเคลื่อนที่ได้ และคำว่า Figures ที่มีความหมายก็คือเป็นลักษณะรูปแบบเหมือนกับคนหรือเหมือนกับมนุษย์ อาจจะไม่ใช่คนหรืออาจจะเป็นคนก็ได้ เมื่อเอาทั้งสองคำนี้รวมเข้าหากัน จึงกลายเป็นรูปแบบลักษณะของมนุษย์ที่สามารถขยับได้ จึงเป็นความหมายในการเรียกถึง Action Figures ที่อาจจะเป็นรูปแบบของคน สัตว์ประหลาด หรือว่าอะไรก็ตาม ซึ่งสามารถขยับได้เช่นเดียวกัน สาเหตุที่ทาง Hasbro ต้องคิดค้นคำนี้ขึ้นมา ก็เนื่องมาจากว่าทาง Hasbro พยายามที่จะตีตลาด หรือทำโฆษณาเกี่ยวกับของเล่นของเด็กผู้ชายลายลายหนึ่งที่มีธีมทางทหาร โดยลายของเล่นนั้นมีผู้ให้ไอเดียหรือว่าผู้ให้กำเนิดที่มีชื่อว่าคุณสแตนวินสตัน โดยณตอนนั้นคุณสแตนวินสตันเขาทำงานให้กับทางบริษัท Hasbro ในตำแหน่งผู้ออกแบบหรือว่าคนให้ไอเดียหรือ Product ต่างๆให้กับทาง Hasbro โดยที่คุณสแตนวินสตันเขาให้ไอเดียลายของเล่นลายหนึ่งขึ้นมาว่า เขาต้องการที่จะออกแบบ figure หรือตุ๊กตาที่มีความสูงขนาด สิบสอง นิ้ว โดยใช้ทีมทางทหารเป็นหลัก โดยจะต้องมีทีมหรือว่าอ้างอิงมาจากทหารเรือ ทหารบก ทหารอากาศ มนุษย์กบ โดยตุ๊กตาตัวนั้นสามารถที่จะเปลี่ยนชุดได้ และมีอุปกรณ์อื่นๆมาให้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นปืน มีด วิทยุสื่อสาร กระเป๋าสะพาย กระเป๋าเป้ เต็นท์ และอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับทางทีมทหาร นอกจากในตัวของอุปกรณ์ เขาก็อยากจะให้มีพาหนะทางบก ทางน้ำ ทางอากาศ โดยอ้างอิงมาจากแนวเดียวกับทหารเลยก็คือทหารบก ทหารอากาศ ทหารเรือ หน่วยนาวิกโยธิน โดยเขาให้ชื่อลายนี้ว่า จี ไอ Joe
G I. Joe, G I. Joe, fighting man from head to toe, on the land, on the sea, in the air.
G I. Joe attack! Boom, boom! G I. Joe take the hill! Bam, bam!
หลังจากที่ทาง Hasbro ได้ยินไอเดียนั้นก็ไฟเขียวให้ผลิตตุ๊กตา จี ไอ Joe เพื่อที่จะออกจัดจำหน่ายในช่วงปี พันเก้าร้อยหกสิบสี่ แต่ก่อนที่จะมีการตีตลาดหรือมีการจัดจำหน่ายสินค้านั้นทาง Hasbro จำเป็นจะต้องแก้ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเนื่องจากว่า จี ไอ Joe เป็นตุ๊กตาที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับแฟชั่น doll ตัวหนึ่งที่ก็จะจำหน่ายอยู่ช่วงเวลาเดียวกันนั่นก็คือ Barbie Doll โดยตุ๊กตาบาร์บี้หรือว่า Barbie Doll นั้นมีคุณสมบัติเหมือนกับ จี ไอ Joe แทบจะทุกประการเลย เป็นตุ๊กตาที่มีความสูง สิบสอง นิ้ว สามารถเปลี่ยนเสื้อได้ มีอุปกรณ์ต่างๆมาให้เล่นด้วยกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเด็กๆหลายๆคนยิ่งเป็นเด็กผู้ชายคงจะไม่อยากเล่นตุ๊กตาที่มีลักษณะเหมือนกับบาร์บี้ ณ ตอนนั้นเองทาง Hasbro ก็พยายามครุ่นคิดอย่างหนักว่าจะทำอย่างไรดีให้ทาง จี ไอ Joe นั้นไม่เหมือนกับบาร์บี้และจะต้องทำอย่างไรก็ได้ให้เด็กผู้ชายเหล่านั้นที่ซื้อ จี ไอ Joe ไปรู้สึกว่าเขาไม่ได้เล่นตุ๊กตาบาร์บี้ที่เป็นเด็กผู้ชายอยู่ ทาง Hasbro จึงมีการแก้ปัญหาง่ายๆโดยการที่เราจะไม่เรียกสิ่งนี้ว่า dolls แต่เราจะเรียกสิ่งนี้ว่า action figures หลังจากที่ทาง Hasbro มีการจำกัดความว่า จี ไอ Joe นั้นไม่ใช่ตุ๊กตาแต่เป็น Action Figures ทาง Hasbro ก็เริ่มที่จะวางขายในช่วงปี พันเก้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากนั้นเป็นต้นมาคำว่า Action Figures จึงเป็นคำที่เอาไว้เรียกตุ๊กตาสำหรับเด็กผู้ชายตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ทาง Hasbro เนี่ยไม่ได้มีการจดลิขสิทธิ์คำว่า Action Figures ไว้กับตัวเองเพียงอย่างเดียวคำว่า Action Figures จึงเป็นคำเรียกคำจำกัดความที่ใครๆก็สามารถเรียกได้ และบริษัทผลิตของเล่นที่ไหนก็สามารถจะใช้คำว่า Action Figures นี้ต่อท้ายสินค้าตัวเองไปได้เหมือนกัน ผมต้องบอกแบบนี้เลยครับว่าการที่ Hasbro เลือกที่จะใช้คำว่า Action Figures แทนที่จะเป็นคำว่า Boys Dolls หรือว่าเป็นคำว่า Dolls เฉยๆนั้น เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ฉลาดแล้วก็อัจฉริยะมากครับ เพราะว่า จี ไอ Joe นั้นเรียกได้ว่าทำกำไรมหาศาลให้กับทาง Hasbro ไปอย่างมาก นอกจากจะเป็นลายของเล่นที่ใช้ทีมทหารของเด็กผู้ชายแล้วนั้น ก็ยังมีการคิดค้นคำใหม่โดยใช้คำว่า Action Figures แทนที่คำว่า Dolls ด้วยความโด่งดังของ จี ไอ Joe นะครับผมทาง Hasbro เองก็ได้มีการขายลิขสิทธิ์ในส่วนของ จี ไอ Joe อันนี้ให้กับบริษัทผลิตของเล่นเจ้าอื่นๆหรือสัญชาติอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นบริษัทผลิตของเล่นสัญชาติอังกฤษหรือสหราชอาณาจักรอย่าง Palitoy ก็ได้มีการออก Action Figure ในลายของ Action Man บริษัทผลิตของเล่นสัญชาติญี่ปุ่นอย่าง Takara ทาง Hasbro เองก็ได้มีการขายลิขสิทธิ์บางส่วนของ จี ไอ Joe ให้กับทาง Takara ด้วย ซึ่งทาง Takara เองก็มีการหยิบยกรูปแบบหรือว่าดีไซน์ figure ของตัว จี ไอ Joe แต่ปรับออกมาให้เป็นรูปแบบที่ทันสมัยมากขึ้นและมีลูกเล่นมากขึ้น โดยให้ชื่อว่า Henshin Cyborg วัน ด้วยความนิยมและความโด่งดังของ จี ไอ Joe จึงทำให้คำว่า Action Figures นั้นเริ่มแผ่ขยายมากขึ้น หากแต่ว่าภาพจำของคนส่วนใหญ่เมื่อพูดถึงคำว่า Action Figures นั้น ก็จะนึกถึง Action Figures ที่เป็นลักษณะของเพศชาย ที่มีความสูงประมาณ สิบสองถึงสิบสาม นิ้ว หรือว่าเป็นลายของเล่นที่มีกลุ่มเป้าหมายเป็นเพียงแค่เด็กผู้ชายเท่านั้น ไม่ใช่ลายของเล่นที่มีกลุ่มเป้าหมายสำหรับเด็กผู้หญิง จึงทำให้ณตอนนั้นมีบริษัทผลิตของเล่นหลายๆเจ้า ก็ได้มีการออก Action Figure ที่มีรูปลักษณ์คล้ายๆกับ จี ไอ Joe ด้วยเช่นเดียวกัน หากแต่ว่าก็เกิดจุดพลิกผันสำคัญเกิดขึ้นในหน้าประวัติศาสตร์ของคำว่า Action Figure ครับ เนื่องจากในทศวรรษปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นั้นโลกเกิดวิกฤตการณ์ขาดแคลนน้ำมัน ซึ่งวิกฤตการณ์ขาดแคลนน้ำมันนี้นั้นส่งผลทำให้ราคาน้ำมันพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์ และอย่างที่เราทราบกันดีว่าน้ำมันนั้นมีความจำเป็นอย่างมากในอุตสาหกรรมการผลิตและการขนส่ง จึงทำให้อุตสาหกรรมน้อยใหญ่ณช่วงนั้นจำเป็นจะต้องปิดตัวลงหลายแห่ง เนื่องจากไม่สามารถแบกรับค่าน้ำมันที่สูงขนาดนี้ได้ และนี่ก็ส่งผลต่ออุตสาหกรรมการผลิตของเล่นด้วยเช่นเดียวกัน ในการที่จะผลิต Action Figures ที่มีขนาดความสูง สิบสอง นิ้วหรือ สิบสาม นิ้วแบบเดิมนั้น จำเป็นจะต้องใช้ทรัพยากรอย่างมากเลยทีเดียว จึงทำให้บริษัทผลิตของเล่นหลายๆเจ้าเริ่มที่จะไม่ผลิต Action Figures ที่มีขนาดความสูง สิบสอง นิ้วอีกต่อไป เริ่มจากในทศวรรษปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด Mego เริ่มมีการผลิต Action Figures ในลายของ World Greatest Super Heroes ซึ่งเป็นการซื้อลิขสิทธิ์ตัวละครจาก Marvel และ ดี ซี ออกมาทำเป็น Action Figures หากแต่ว่า Action Figure เหล่านั้นถูกปรับเปลี่ยนขนาดความสูงจาก สิบสอง นิ้วเหลือแค่ แปด นิ้วเท่านั้น แต่ก็มีบริษัทผลิตของเล่นสัญชาติหนึ่งที่สามารถพลิกวิกฤตในครั้งนี้ให้กลายเป็นโอกาสของเขาได้ โดยบริษัทผลิตของเล่นที่ผมพูดถึงนั้น นั่นก็คือทาคาระครับ ทาคาระถึงแม้ว่าจะเป็นบริษัทผลิตของเล่นสัญชาติญี่ปุ่นก็ตาม แต่พวกเขาเองก็ประสบปัญหากับวิกฤตการณ์ขาดแคลนน้ำมัน ซึ่งการที่จะผลิต action figure ที่มีขนาดความสูง สิบสอง นิ้วขึ้นไปนั้นเป็นไปไม่ได้อีกต่อไป โดยทางทาคาระนั้นได้มีการอ้างอิงรูปแบบดีไซน์มาจากลายของเล่น Henshin Cyborg ที่ได้ลิขสิทธิ์มาจาก จี ไอ Joe และลดขนาด Action Figure เหล่านั้นให้เหลือเพียงแค่ สามจุดเจ็ดห้า นิ้ว หรือประมาณ สี่ นิ้วโดยประมาณ และให้ชื่อกับลาย Action Figure ขนาด สี่ นิ้วเหล่านี้ว่า Microman โดยลายของเล่นลายนี้ได้ถูกจัดจำหน่ายในทศวรรษปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ หลังจากทางทาคาระได้มีการวางขายหรือว่าจัดจำหน่ายไมโครแมนลงในประเทศญี่ปุ่น เรียกได้ว่าไมโครแมนนั้นเป็นลายของเล่นที่ได้รับความสนใจและเป็นที่ชื่นชอบในหมู่เด็กๆเป็นอย่างมาก แม้ว่า Action Figure เหล่านี้จะอยู่ในขนาดเล็กก็ตาม แต่ก็ยังมีจุดขยับที่สามารถขยับได้เหมือนกับ Action Figure ที่มีขนาดความสูง สิบสอง นิ้ว โดย Action Figure ขนาด สามจุดเจ็ดห้า นิ้วเหล่านี้ได้กลายเป็นมาตรฐานใหม่ให้กับคำว่า Action Figure ไปโดยปริยาย และนี่ก็คือต้นกำเนิดของคำว่า Action Figures ครับ อันที่จริงแล้วผมมองว่าไม่ว่าคุณจะเรียกว่าตุ๊กตา เรียกว่า Action Figures หรือเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่ คำว่าตุ๊กตากับคำว่า Action Figures นั้นก็อยู่ในหมวดหมู่เดียวกัน นั่นก็คือของเล่นและของสะสม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมว่าเราไม่จำเป็นจะต้องมีการแบ่งแยกกันหรอกครับ ว่าอันนั้น Action Figures ว่าอันนั้นเป็นตุ๊กตา ขอให้เข้าใจตรงกันว่ามันคือของเล่นแค่นั้นก็เพียงพอแล้ว ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าทุกท่านที่กำลังรับชมหรือรับฟังวิดีโออยู่ณขณะนี้จะได้ความรู้และความบันเทิงจากวิดีโอตัวนี้ไปไม่มากก็น้อยครับ หากวิดีโอตัวนี้มีข้อผิดพลาดประการใดตัวผมต้องขออภัยอย่างสูงจริงๆครับ จะพยายามควบคุมคุณภาพตัวเองให้ได้ดีเท่าที่ควรแล้วกันนะ แต่ไม่รับปากหรือรับประกันแล้วกันนะครับผม หากชื่นชอบวิดีโอตัวนี้อยากเสนอแนะอยากให้กำลังใจหรืออยากคุยกับผม สามารถทำทุกอย่างนี้ได้เพียงแค่คอมเมนต์ด้านล่างเท่านั้นครับผมชอบที่จะอ่านและก็ตอบทุกคอมเมนต์ครับ สำหรับวันนี้ตัวผมกันขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ